สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ หก มิถุนายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับว่า วี ไอ พี จะเด่นก็คือ สองกับห้า สามกับหก สองศูนย์ สองห้า สาม สองห้า สองหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก หกห้าหนึ่ง สามสองหก สองหกห้า แล้วก็สองหกศูนย์ จับคู่ก็สองห้าห้าสอง สามหกหกสาม ห้าหกหกห้า สามสองสองสามนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคี วี สามกับห้า หกกับเก้า สามศูนย์ สามสาม สามห้า สามหก สามเก้า นะ หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกห้า หกเก้า หกแปด หกเก้า หกเก้าสาม สามห้าหก เก้าสามห้า แล้วก็สามหกศูนย์นะคะ จับคู่ก็สามห้าห้าสาม สามหกหกสาม ห้าเก้าเก้าห้า หกเก้าเก้าหก เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางเด้อ ระวังมันจะสลับกันออกเด้อ จับทั้งสี่แนวทางตัวไหนที่เหมือนกันก็จดไว้ก่อนเด้อ ต่างกันก็เพิ่มเข้าไปเนาะ โชคดีกันทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สามัคคี วี กับสามัคคี เฉพาะกิจกับ วี ไอ พี เด้อ เมื่อคืน วี ไอ พี เราไปเข้าลาวพัฒนา สามตัว ก็ยินดีกับคนที่โชคดีเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ